สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ พาเพื่อนๆมา ดูพื้นที่โดน โดนหอยเจดีย์ โดนหอยเจดีย์ บุกพื้นที่นะคะเพื่อนๆ บุกพื้นที่ ไปหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ บางต้นเราก็ย้ายนะ บางต้นเราก็ย้ายไปปลูกที่อื่น แล้วก็ บางต้นก็เกิดการยืนต้น เหี่ยว เน่าไปเลยนะคะ นี่เป็นมะนาวแป้น แป้นชฎาพร กำลัง กำลัง เลี้ยงดู ให้เขาสวยงาม หวังว่าคงจะ รอดพ้นจาก ศัตรูพืชน้องหอยนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าไม่ ถ้าไม่ดี แต่น่าจะ พี่ศิริเอา น้ำ เอาไข่ ไข่แล้วก็ น้ำจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสง นะ เอารดราดลงไปแล้ว ก็ ตอนนี้ก็ได้โรยเกลือ ป้องกันหอยทาก อยากให้ต้นมะนาวอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งนะ ที่โล่งแจ้งแล้วก็มี อากาศแล้วก็แสงดี ถ้ามะนาวอยู่ตรงนี้น่าจะได้ ติดดอกออกลูกดี ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรมาบดบังเขา อยากให้อยู่ตรงนี้ จะได้งามๆ อยากให้งามอยู่ตรงนี้นะจ๊ะพี่ต้อมจ๋า งามตรงนี้นะจ๊ะ ต้อมชฎาพร นะ น้องแป้นชฎาพร นี่งามอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ แป้นชฎาพรนะคะ นี่มะเขือเทศ ก็น่าจะรอด น่าจะฟื้นนะคะ นี่ เพราะว่าช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็จะฟื้นนะ ไม่เหี่ยว แต่พอสายหน่อยก็ต้องเอา หาร่มมาบดบังให้นะ เพราะว่ามันจะร้อน นะ เขาก็ติดลูกนะคะเพื่อนเนี่ย ติดลูกเยอะ นะ มะเขือเทศติดลูกดกมาก แล้วก็โดน โดนหอยทาก โดนหอยทากเล่นงานนะคะเพื่อน จะไปดูที่โคนต้นนะ ว่าโคนต้นมี มีมดมีแมลงไหมนะคะเพื่อน มีมดนะคะเพื่อนเนี่ยมีมด มีมดนะคะ มดเดินอยู่ ต้องเอาน้ำสับปะรดมา รดราดนะ แล้วก็น้ำเปลือกมังคุด จะต้องจัดการเลยนะคะเพื่อนเนี่ย เพราะไม่งั้นเรา ไม่รอดนะคะเพื่อน เหลือต้นเดียว เหลือต้นเดียวนะ เหลือต้นเดียวนะจ๊ะ มะเขือเทศ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากนะ อันนี้เป็นพริกน้ำเพื่อนนะ พริก พริกก็ติดลูกเยอะนะเพื่อนเนี่ย ติดลูกเยอะ นะคะ นี่ ก็ ขอให้แข็งแรง เดี๋ยววันนี้จะต้องโรยเกลือกับ น้ำสับปะรดอีกนะคะ รดราดเลย พริกกำลังติดลูกเยอะแยะเลยเพื่อนดูสิ กำลังติดลูกเนาะ มะเขือก็ติดดอกแล้วเพื่อนๆนะ เขือก็ติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ น้องกระเจี๊ยบก็สวยงาม เก็บกินเป็นสิบลูกแล้วน้องกระเจี๊ยบ เจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบ เก็บภาพน้องกระเจี๊ยบหน่อยสิคะ กระเจี๊ยบสวยๆนะคะ กำลังงามนะเพื่อนนะนี่ ติดลูก พามาดูสวนที่รอดพ้นจาก น้องหอยทากใจดีนั่นเพื่อนเนาะ โอ้โห กินแบบน่ากลัวมากเลยนั่นเพื่อนนะ คืนเดียวยืนต้นตายไปเลยนั่นเพื่อน โอ้โห สุดยอด สุดยอดมาก หายหายโกนไปเลยเพื่อนๆสวน โล่งไปเลย หายโกลนไปเลยค่ะ นี่ก็ไม่เป็นไร เราก็ปลูกใหม่ คะน้าเม็กซิโกมุมนั้นก็กำลังงาม ปลูกใหม่ค่ะเพื่อน นี่ นี่เป็นกะเพรา มะเขือ เอามาลงใหม่ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการปลูกคะน้าอีก นี่พริก กะเพรา ปลูกใหม่ นะคะเพื่อน ปลูกใหม่ ต้องทำใหม่ ปลูกใหม่ กินก็ไม่เป็นไร ก็ เนี่ยดูเพื่อนๆ หายไปหมดเลย หายเกลี้ยงเลยนะคะ อันนี้แปลงที่อยู่ หน้าบ้านนะเพื่อนเนาะ เนี่ยแปลงที่อยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อน เหลือหลอมแหลมมากนะคะ เนี่ยเหลือ ตะลอมตะแลม นะ แต่เราก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่นะคะนี่ ต้องรอ กะเพรามีมะเขือมีพริก พริกตอนนี้ก็กำลังงามนะเพื่อนนะ พริกกำลังงาม พริกกำลังงามจ้า จ้า กำลังงามนะ แล้วก็มาบำรุงมะเขือต้นนี้ใหม่ เขือเทศ นะ ติด ลูกเยอะอยู่ เสียดายนะคะเพื่อนๆ เสียดาย ก็ภาวนาให้เขารอดนะ เดี๋ยวเราจะเอา น้ำหมัก จุลินทรีย์กับน้ำ หมักเปลือกมังคุด มาลดราดไล่ มดแมลงปลวก แล้วก็มันไม่เป็นปลวกนะเพื่อน แต่ว่ามันน่าจะเป็น หอยเจดีย์กับ อะไรนะ หนอนไส้เดือนแดงที่ชอบกินรากเนาะ แต่เมื่อกี้เห็นมีมดอยู่นะคะเพื่อน เออ นี่ก็เป็นพริกเนาะ ชื่นชมพริก ชื่นชมพริกนิดหน่อย พริกค่ะ ติดเยอะอยู่นะเพื่อนเนาะ ดูว่าเป็นพริกจินดานะคะเพื่อน แต่ว่า มันจะลูกเล็กจังเลย หรือว่ามันยังไม่ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มั้ง เป็นไร เดี๋ยวเราเอาฮอร์โมนมาช่วย เอาฮอร์โมนมาช่วย กระเจี๊ยบนี่กินอร่อยอร่อยเพื่อน หวานกรอบอร่อยดีจังเลยเนี่ย กระเจี๊ยบเนี่ย ว่าจะปลูกอีกเยอะๆ อีก อีกสักสี่ห้าต้น ปลูกอีก เพราะว่าเพาะเอาไว้แล้วนะเพื่อนนะ เพาะไว้ละ เดี๋ยวลงปลูก เก็บกินอร่อยมาก ดอกสวยจังเลย เช้าเช้า บานสองอาทิตย์เลย โตไวๆสวยนะจ๊ะ ดกๆนะจ๊ะ ดูสิ ต้องคุยแบบนี้นะคะ นี่ ต้องคุยแบบนี้ มันจะได้โตๆดกๆนะคะเพื่อน เอาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่ศิริพามา อัปเดตชมสวนหน้าบ้านนะเพื่อน สวนอินทรีย์น้อยหน้าบ้าน โล่งโจ้งไปหมดแล้วนะคะ โดนหอยทาก บุกทับนะคะเพื่อน โดนหอยทากบุกทับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็จะปลูกเอาใหม่นะเพื่อนเนาะ บุกมาเราก็ไม่เป็นไร ตายไปเราก็ปลูกใหม่ อากาศเบาสบายเช้าๆนะคะเพื่อนนี่ เบาๆสบายลมเย็นๆ สงบ บรรยากาศคือบ้านอื่นเขายังไม่ตื่น ยังไม่ตื่น เราก็ตื่นอยู่คนเดียว สบายดี ไปแล้วนะคะเพื่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่า คลิปหน้าพี่ศิริจะเอาอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะ คลิปนี้ก็ มาดูสวนอินทรีย์ที่รอดพ้น นะ ที่ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็รอดพ้นจากหอยทากนะเพื่อนๆเนาะนี่ รอดพ้นจากหอยทากค่ะ ก็พอได้อยู่ได้กินนะเพื่อนๆเนาะ พอได้อยู่ได้กิน อ่ะ นี่จ้ะ พริกก็พอได้อยู่นะคะ พอได้เก็บกินนะ มะเขือเทศก็มาลุ้นกันนะคะเพื่อน มาลุ้นกันว่าจะรอดไหม โอ้ น่าสงสาร น่าสงสารนะคะ โอ้ กำลังดกดก ติดลูกสลัง ติดลูกสลางเลย แต่ก็โดนหอยทาก รุยเละเลยนะคะเพื่อน โอ้ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ